สวัสดีครับ ก็เอ่อเมื่อเช้ายืนไปแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายขอนั่งด้วยกันนะครับ ก็หัวข้อซิมเอ่อถัดไปก็คือเป็น management ของตัว allergic rhinitis นะครับ ในนี้มี allergy เด็กมาด้วย ถ้าเกิดสมมติว่าจะมีข้อเสนอแนะยังไงก็เดี๋ยวเสนอแนะอีกทีได้นะครับ แล้วก็เป็น management ของ allergic rhinitis ในคนไข้ที่เป็น obstructive sleep apnea นะครับ ก็เอ่อวันนี้ก็คือถูกเอ่อได้รับสปอนเซอร์จากบริษัท Viatris นะครับ ก็เอ่อสำหรับ content ที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ overview ของ background ของตัว obstructive sleep apnea นะครับ แล้วก็ allergic rhinitis linkage กับ โอ เอส เอ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ paper หลักๆ รีวิวก็เป็น paper ของอาจารย์นฤชาเนี่ยแหละครับ ที่ได้รีวิวไว้นะครับ แล้วก็เป็น role ของตัว intranasal steroid ที่ผสมกับตัว antihistamine นะครับ ในการรักษาคนไข้ที่เป็น allergic rhinitis แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยตัว clinical evidence ของคนไข้ที่ที่เป็น โอ เอส เอ กับที่มี comorbid เอ อาร์ นะครับว่าว่ามันมีข้อมูลยังไงบ้างนะครับสำหรับ obstructive sleep apnea อันนี้สไลด์เมื่อเช้าน่าจะเห็นสไลด์นี้อยู่แล้วนะครับ จากอาจารย์พิชยาภานะครับ ก็คือ obstructive apnea เนี่ยก็คือเป็นโรคที่มีการตีบแคบของทางเดินหายใจส่วนบน เป็นอาจจะเป็นซ้ำๆนะครับที่เกิดในช่วงระหว่างที่มีอาการหลับ ส่งผลทำให้มีเรื่องของ intermittent hypoxia แล้วก็มีในเรื่องของตัว sleep fragmentation นะครับ ส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยอาอาจจะตื่นนอนเออมีการตื่นบ่อยนะครับ มี sleep fragmentation คราวนี้ตัว global prevalence ของคนไข้ที่เป็นตัว โอ เอส เอ เนี่ย โดยเฉพาะในผู้ใหญ่เนี่ยเราก็พบว่าในโลกเนี่ยเราพบคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ย
อ๋อมันหลวมครับตรงนั้น
ครับถึงประมาณแบบ เก้าร้อย กว่าล้านคนเกือบพันล้านคนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาดูข้อมูลในประเทศไทยเอง ก็จะพบว่าคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ยมีเกือบ สิบ ล้านคนนะครับ โดยที่ตัวเอ่อ epidemiology ของคนไข้ที่เอ่อเป็น โอ เอส เอ เนี่ยก็คือส่วนใหญ่อะเราก็รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นในแง่ของตั้งแต่อายุวัยกลางคนขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ โอ เอส เอ เนี่ยอาจจะส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการง่วงนอนตอนกลางวันได้ประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นกับเพศนะครับ รวมถึงในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการที่เขาเรียกว่าเป็นในเรื่องของ sleep breathing symptom นะครับที่เกี่ยวข้องกับ โอ เอส เอ โดยที่ไม่มีอาการง่วงเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ยอาจจะไม่ได้มา present หาเราด้วยเรื่องของอาการง่วง แต่จะเป็นในเรื่องของอาการอื่น เช่น มีอาการนอนกรนก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่างที่เป็นข้อมูลที่อาจารย์พูดมาเมื่อเช้าคือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกได้รับการวินิจฉัยสำหรับตัว pathophysiology เมื่อกี้อาจารย์นฤชาก็ได้พูดแล้วนะครับว่ามีในเรื่องของ impair anatomy ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยเนี่ยคนไข้เนี่ยจะต้องมีปัญหาในเรื่องของ anatomy มาก่อน แต่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับในแต่ละรายไป ส่วนอื่นๆก็จะมีในเรื่องของ comor มาร่วมด้วยอย่างเช่นตัว low respiratory threshold ineffective upper airway dilator muscle รวมถึง high loop gain ซึ่งอันเนี้ยก็จะกินสัดส่วนเป็นสาเหตุอยู่ประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของแต่ละอัน คราวนี้เวลาการตรวจนะครับ เราก็จะมีการพูดเมื่อกี้พูดกันหลายหลายรอบเลยว่ามีในเรื่องของตัว in lab หรือว่าเป็นเรื่องของ home sleep test นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะแบ่งในแง่ของการตรวจในเรื่องของ sleep test เนี่ยก็จะเป็นใน type ต่างๆ ขึ้นอยู่กับตัว channel นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว คนที่มาอยู่ด้วยนะครับ โดยที่พบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็น type หนึ่งกับ type สองเนี่ยคือความจริงแล้วก็คืออันเนี้ยก็จะมีอย่างน้อยเนี่ยเป็นทั้งหมด เจ็ด lead โดยที่จะมีในเรื่องของตัวเอ่อ อี อี จี นะครับ อี โอ จี อี เอ็ม จี อี เค จี Airflow Effort แล้วก็ Oximeter แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่า Type หนึ่งเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็น tech เนี่ยคอย attend อยู่นะครับ ซึ่งต่างจากตัว Type สองสำหรับ Type สามเนี่ยส่วนใหญ่เขาอาจจะพูดนิยามว่าอาจจะเป็น Home Sleep Apnea Test ก็ได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Cardiorespiratory เอ่อ Monitoring เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเราดูจาก Channel เนี่ยก็จะมี อี เค จี นะครับ Airflow Effort แล้วก็ Oximeter นะครับ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือ Type สี่ นะครับ ก็จะอาจจะมีการวัดในเรื่องของข้อ Oximeter อย่างเช่นที่อาจารย์อารยาพูดเมื่อเช้าที่ดูในเรื่องของ Oxygen Desaturation อย่างเดียวในเด็ก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในแบบนะครับที่เป็นการตรวจในเรื่องของตัว มีติดอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราจะมีสาธิตนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ hand on นะครับ เป็นการสาธิตในคนไข้ที่สมมุติว่ามาตรวจการนอนหลับที่เราเนี่ยที่ในโรงพยาบาลเนี่ยอุปกรณ์ที่คนไข้จะต้องโดนติดและทำให้เขานอนไม่ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง เราจะได้ไปแนะนำคนไข้ถูกเวลาสมมุติส่งตัวมาอย่างเงี้ย เราจะได้แนะนำว่าเดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยติดตัวกับคนไข้บ้างสำหรับตัว type หนึ่งกับ type สองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหน้า report เอ้ยเป็นหน้าตัวอย่างของ epoch หนึ่งก็คือปกติสลิปของเราเนี่ยจะอ่านหน้าละ สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับ จนจบการ study พอเราได้การวินิจฉัยปุ๊บ อันนี้ก็เป็นอย่างเป็นวงล้อมหัศจรรย์ที่จะรวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับการรักษาคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวเอ่อ target ที่ตัว anatomy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซี แพป ในเรื่องของตัว upper airway surgery รวมถึงการลดน้ำหนักนะครับ การใส่อุปกรณ์ทันตกรรม รวมถึงการรักษาโดยการใช้เป็นเขาเรียก position therapy รวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของตัว arousal threshold อย่างที่อาจารย์นฤชาได้กล่าวไปแล้ว แล้วก็ high loop gain แล้วก็ในเรื่องของตัว muscle function therapy นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเอ่อเวลาเราไปอธิบายคนไข้เนี่ยว่าไอ้เครื่อง ซี แพป เนี่ยมันไปทำยังไงกับคนไข้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่แสดงให้เห็นว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้เนี่ยหายใจเองเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะลมหายใจสีขาว ที่ก็จะวนเวียนกันอยู่แค่เนี้ยไม่ลงไปถึงข้างล่างสักทีก็คือไปถึงเทเคียแล้วก็ถึงปอด แต่เกิดสมมติว่ามีลมสีฟ้านะครับจากตัวเครื่อง ซี แพป เนี่ยที่ปล่อยลงมาไอ้ลมสีฟ้าเนี่ยมันจะไปทำหน้าที่เปิดทางเดินหายใจ นะครับและทำให้คนไข้เนี่ยหายใจลมขาวๆเนี่ยอยู่เหนือบนลมสีฟ้าๆซึ่งจะทำเป็นการเปิดทางเดินหายใจส่วนบนของคนไข้นะครับคราวนี้อันนี้ก็คือเป็น clinical algorithm สำหรับการรักษาของคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ ตามไทย guideline ที่ที่ได้มีประกาศที่มีไว้นะครับ คราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของ allergic rhinitis กับ โอ เอส เอ linkage นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่า allergic rhinitis เนี่ยก็เป็นโรคที่หรือว่าจะเรียกว่า allergic rhinosinusitis ก็ได้ ซึ่งอันนี้อาจจะมีอาการจามน้ำมูกไหลนะครับ มีในเรื่องของ nasal blockage นะครับ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของอาการคันที่จมูกที่ตา รวมถึงอาจจะมีบริเวณเพดานอ่อนนะครับ palate หรือว่าอาจจะเป็นเพดานแข็งด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะมีอาการอื่นๆ เช่นมี post nasal drip นะครับ หรืออาจจะมีอาการไอ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะมีการ classify classify ตามอาจจะแบ่งเป็น intermittent กับ persistent รวมถึงในเรื่องของ mild กับ moderate severe ซึ่งตัว intermittent กับ persistent จำไว้ว่าเป็น rule of four ง่ายๆ ก็คือ สี่ วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ สี่ week นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น persistent ถ้าเกิดไม่ใช่ดังไม่ใช่ดังเมื่อกี้ก็คือเป็นแค่ intermittent อีกอันนึงก็คือเป็น mild symptom ก็คือ mild กับ moderate to severe เอาง่ายๆคือมีมีอาการที่มันรบกวนชีวิตประจำวัน รวมถึงอาการนอนเนี่ยเราก็นับแล้วว่าเป็น moderate to severe symptom นะครับ หรือว่าอีกอันนึงก็อาจจะมีการแบ่งในแง่ของเป็น seasonal allergic rhinitis หรือว่าเป็น perennial ตัว seasonal เนี่ย allergic rhinitis หรือว่า เอส เอ อาร์ เนี่ยนะครับก็คือ จะมีอาการเนี่ยเป็นแค่ช่วงๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้อาจจะถูก trigger โดยเรื่องของตัวเกสรดอกไม้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตัวฝุ่นที่เขาอาจจะมาเป็นช่วงๆ รวมถึงอากาศนะครับ แต่ในกรณีอย่างเช่นเป็น perennial allergic rhinitis อันนี้คือเขาจะเป็นตลอดเวลา ซึ่งอันนี้จะเจอได้บ่อยนะครับในในประเทศไทยเราเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาอาจจะแพ้ในแง่ของตัวอาจจะเป็นแพ้ไรฝุ่นนะครับหรือว่าอาจจะแพ้เป็นขนสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเจอได้บ่อยในประเทศไทยนะครับสำหรับตัวประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีอุบัติการณ์ของภูมิแพ้ที่สูงนะครับ โดยพบว่า พบได้ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดนี้เป็นข้อมูลในเด็กก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว เอ อาร์ เนี่ยพบได้บ่อย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพบได้สูงขึ้นนะครับในประเทศไทยสำหรับตัว prevalence ของตัว allergic rhinitis ที่เป็นในคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เองเนี่ย โดยอันนี้เขาก็จะบอกว่าในคนไข้ที่เป็นในเรื่องของ sleep breathing disorder ซึ่งอาจจะรวมในแง่ของตัว obstruction หรือว่าเป็น central เนี่ยก็พบได้ประมาณ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์แต่ก็สมมติว่ามองในแง่เฉพาะคนไข้ที่เป็นในเรื่องของตัว obstructive sleep apnea เองเนี่ยพบได้ประมาณ หนึ่ง ใน สาม เลยนะครับ โดยที่อาการของตัวเอ่อ allergic rhinitis เนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับในเรื่องของ severity ของ โอ เอส เอ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็น mild moderate ถึง severe ก็เป็น comorbid ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ allergic rhinitis เนี่ยจะส่งผลทำให้รบกวนการนอนในคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ นะครับ ถ้าเกิดสมมติในคลินิกง่ายๆเลย แล้วก็เปิดจมูกดูว่ามีลักษณะของจมูกที่บวมแล้วก็ซีดหรือเปล่านะครับ ที่อาจจะบ่งบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของ allergic rhinitis นะครับ หรือว่าอาจจะดูคอมีลักษณะเป็น granular pharynx หรือบางคนเราดูหน้าเนี่ยก็มี allergic shiner รวมถึงตัว nasal crease บริเวณจมูกเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้เราสงสัยโดยที่อาจจะยังไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะครับสำหรับตัวอันนี้ allergic rhinitis ที่เป็น comorbid กับตัว โอ เอส เอ มันเป็น bidirectional effect ต่อกันนะครับ อันนี้ก็เป็น review paper ของอาจารย์นฤชานะครับ ก็คือตัว allergic rhinitis เนี่ยมันจะไปทำให้มีปัญหาในเรื่องของ inflammatory cell inflammatory mediator ต่างๆเนี่ยหลั่งออกมาไม่ว่าจะเป็นฮิสตามีนนะครับหรือว่า interleukin ต่างๆเนี่ยส่งผลทำให้มีในเรื่องของการนอนหลับที่ไม่มีประสิทธิภาพรวมถึงในเรื่องของ poor quality of of sleep ด้วยนะครับก็จะส่งผลทำให้ induce เหนี่ยวนำให้เกิดในเรื่องของ โอ เอส เอ นะครับรวมถึงในเรื่องของ allergic rhinitis เนี่ยจะทำให้มี nasal congestion นะครับรวมถึง nasal resistance ที่มันเยอะขึ้น ส่งผลยังไงในเมื่อจมูกตันแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะไปหายใจทางปาก พอหายใจทางปากปุ๊บไอตัว mandible กับ tongue เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะ move ลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ range ของ upper airway dilator muscle เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับทำให้มีในเรื่องของตัว muscle efficiency ในการหดระหว่างนอนเนี่ยมันแย่ลง รวมถึงในเรื่องของ pharyngeal diameter เนี่ยแย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กระตุ้นทำให้ โอ เอส เอ เป็น โอ เอส เอ ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึง โอ เอส เอ เนี่ยก็ส่งผลยังไงต่อตัว allergic rhinitis ก็จะทำให้มีการหลั่งในเรื่องของ interleukin ต่างๆ รวมถึงไปกระตุ้นในเรื่องของตัว T helper ทู นะครับ ส่งผลทำให้เป็น allergic rhinitis ที่มากขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการที่มี nasal obstruction นะครับ โดยถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้มีปัญหาว่าเป็น most common symptom ของ เอ อาร์ ในคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ ถ้าถามก็คือเป็นในเรื่องของ nasal congestion นะครับรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของอาการจมูกแห้งนะครับ รวมถึงเรื่องของจามแล้วก็ post nasal drip นะครับ สำหรับอันนี้เราก็จะเห็นว่าตัว nasal congestion กับ โอ เอส เอ severity เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความสัมอาจจะอย่างที่บอกว่าในไมไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเจอร่วมกันได้นะครับ อันนี้ในแง่ของการที่ตัว โอ เอส เอ เนี่ยมัน induce ทำให้เกิดในแง่ของตัว เอ อาร์ หรือว่า เอ อาร์ ทำให้ โอ เอส เอ เนี่ยมันแย่ลง คราวนี้มันก็จะมีอีก concept หนึ่งนะครับในแง่ของเขาเรียกว่า ซี แพป rhinitis ก็หมายความว่า มันก็มีการศึกษา อันนี้เป็นการศึกษาในหนู อันนี้ก็ขอขอบคุณสไลด์จากคุณหมอรัชตะที่ผม copy มานะครับ ก็คือ ซี แพป เนี่ยก็คือจะไป induce ทำให้เกิดตัว early nasal inflammation ในหนูนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็คิดถึง concept ว่าความจริงไอตัว nasal function กับการใช้ ซี แพป การที่ได้ high pressure บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่ high pressure เยอะๆเนี่ยจะส่งผลทำให้ induce ให้เกิดตัว rhinitis ได้ และจะส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องหรือว่ารักษา โอ เอส เอ ได้นะที่เป็น first line treatment ของเรานะครับ สำหรับการ treatment ของตัว allergic rhinitis เองนะครับสำหรับตัว ARIA ปี สองพันสิบหก เขาก็จะแบ่งเป็นอย่างที่บอกไปว่าแบ่งเป็น mild แล้วก็ moderate severe ใช่ไหมครับ แล้วก็แบ่งเป็น intermittent กับ persistent จะเห็นว่าตั้งแต่คนไข้ที่ไม่ใช่ mild intermittent เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ในแง่ของตัว intranasal steroid นะครับในการ treat คนไข้กลุ่มนี้ แต่คราวนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็มีการเอ่อ endorse ตัว next generation ARIA guideline ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดยที่เขาเนี่ยใช้ในแง่ของเกรดนะครับ recommendation แล้วก็ตัวในเรื่องของ real life practice แล้วก็ในแง่ของตัว onset of action มาทำเป็น recommend นะครับ ก็จะเห็นว่าการเปรียบเทียบในในแง่ของตัว efficacy ของ treatment ในแต่ละคลาสเนี่ยมันเป็นยังไง เขาจะมีแบ่งในแง่ของ decongestion นะครับ ตัว leukotriene นะครับ ตัว oral antihistamine นะครับ intranasal antihistamine แล้วก็ intranasal steroid แล้วก็เป็น combination ระหว่างตัวเอ่อ intranasal steroid รวมกับตัว oral antihistamine และสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเป็น dual combination ระหว่างตัวเอ่อ intranasal steroid กับตัว in เอ่อ intranasal antihistamine หรือว่าเป็นอันนี้เขาอาจจะใช้เป็นในเรื่องของ azelastine กับ fluticasone propionate นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราดูในแง่ของตัว decongestion เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมันแหละ ก็คือสามารถลดในแง่ของ nasal congestion ได้นะครับสำหรับตัว intra เอ่อตัว leukotriene เนี่ยก็อาจจะช่วยในเรื่องของ nasal congestion pruritus นะครับ rhinorrhea รวมถึงอาการจาม ถ้า oral antihistamine เนี่ยไอเรื่องของ nasal congestion ก็อาจจะบวกลบว่าอาจจะช่วยหรือไม่ช่วยนะครับสำหรับตัว intranasal steroid เนี่ยก็สามารถรักษาได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูเฉพาะกลุ่มเนี่ย intranasal steroid and intranasal antihistamine เนี่ยก็ดูแล้วมันก็อาจจะผสมกันละอาจจะมีตัว nasal pruritus อาจจะช่วยไม่ได้มากในบางกลุ่มนะครับเขาก็เลยมีconcept ว่าอ่ะงั้นก็เอายาพ่นจมูกรวมกับยากินที่เป็น oral antihistamine เนี่ยจะช่วยได้ไหม มันก็ช่วยได้แต่ว่าไอ้เรื่องของอาการ pruritus นะครับรวมถึง ocular เอ่อรวม ocular redness นะครับก็คืออาการตาแดงน้ำตาไหลอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีส่วนผสมระหว่างตัว intranasal steroid ร่วมกับ intranasal antihistamine ก็จะพบว่าสามารถเนี่ยลดได้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ก็มีการเปรียบเทียบตาม next generation guideline เนี่ยเขาก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าตัว oral antihistamine เนี่ยก็จะมี less potent น้อยกว่าในแง่ของตัว intranasal steroid นะครับ แล้วก็ตัว intranasal antihistamine เนี่ยก็จะสู้ในแง่ของตัว intranasal steroid ไม่ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไอตัว antihistamine เนี่ย onset มันค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะดีกว่าในแง่ของการให้ตัว intranasal steroid นะครับสำหรับคราวนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยการ combination ระหว่าง intranasal steroid กับ antihistamine เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับ effectiveness เนี่ยมันก็จะดีกว่า การให้ตัว intranasal steroid อย่างเดียวนะครับ รวมถึง onset ที่เร็วกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีการเปรียบเทียบในเรื่องของ efficacy ก็พบว่า oral antihistamine หรือว่าตัว intranasal antihistamine เนี่ยดูเหมือนจะสู้ในเรื่องของ intranasal steroid ไม่ได้นะครับ แต่ไงก็ตามการ combination ระหว่างการเพิ่มตัว oral antihistamine มาอีกตัวนึงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเมื่อเปรียบเทียบกับตัว intranasal steroid เดี่ยวๆ แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเกิดผสมกันระหว่างยาพ่นทั้งคู่ที่เป็น antihistamine กับตัว intranasal steroid เนี่ย dual combination อันเนี้ยจะดีกว่าอันอื่น ในแง่ของ efficacy ในแง่ของตุกในแง่ของตัวเอ่อ chamber study ก็คือในเรื่องของ onset เรารู้อยู่แล้วว่า intranasal antihistamine เนี่ย onset เป็นนาทีค่อนข้างเร็วนะครับ ส่วน intranasal steroid เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงเป็นวัน แต่เมื่อไรถ้าเกิดเอามาเอามา combination กันเนี่ยก็จะสามารถลดในลดอาการได้ในระดับนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นในแง่ของเอ่อ assessment control ของ untreated symptomatic patient ในคนไข้ที่เป็นในเรื่องของ allergic rhinitis ตาม next generation area guideline โดยที่เขาเนี่ยประเมินจากตัว visual visual analog analog scale นะครับ ก็คือเป็น ranking rate ตามคะแนนที่เห็น ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไม่เยอะนะครับ ก็คือเขาก็อาจจะ initiate ด้วยอะไรก็ได้ตามเนี่ย first line ที่บอกไป แต่ถ้าสมมุติว่าอาการค่อนข้างเยอะตามตัว visual analog scale เนี่ยเขาก็แนะนำว่าอาจจะให้เป็นในเรื่องของ intranasal steroid หรือว่าอาจจะเป็น combination แล้วก็มาประเมินที่อีกทีที่ สาม วันนะครับ ดูในแง่ของตัว visual analog scale เหมือนกันว่าอาการเนี่ยยังเยอะอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าอาการยังเยอะมากก็อาจจะพิจารณาไปทำในเรื่องของ immunotherapy นะครับ ในแง่ของ treated symptomatic patient ก็คงคล้ายๆกันนะครับสำหรับคราวนี้guideline ของตัว โอ เอส เอ เองเนี่ยเราก็พูดว่าถ้าเกิดสมมติว่าการใช้ยาพ่นจมูกชนิดสเตียรอยด์หรือ intranasal steroid เนี่ยก็จะมีข้อบ่งชี้ในผู้ป่วยที่เป็น โอ เอส เอ ที่มีเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบเรื้อรังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกว่าสามารถลดในแง่ของดัชนีการหยุดหายใจ แล้วก็หายใจแผ่วลงได้บ้างนะครับ แต่ไม่ได้อาจจะเดี๋ยวอันนี้เรามาดู paper กัน คราวนี้อันนี้ก็เป็น paper นะครับที่ทำอันนี้ก็ขออนุญาตเอา paper ของอาจารย์นฤชามาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ทำกับพี่วรกมลพี่พิงค์นะครับ ก็จะเป็นดูในแง่ของ effect ของ intranasal corticosteroid ในคนไข้ที่เป็น moderate to severe โอ เอส เอ ที่มีในเรื่องของ coexisting chronic allergic rhinitis โดยที่มาดูว่าหลังจากให้ยาพ่นไปแล้วเนี่ยจะสามารถลดในแง่ของ เอ เอช ไอ ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้จากการศึกษาเนี่ยก็พบว่ามันก็ลดได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ significant แต่ไงก็ตามเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ยถ้าเกิดสมมติคนไข้ที่อาการน้อยๆ เราจะเริ่มเห็นจากท่าท่าที่เป็นนอนหงายมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารักษาไอ้น้อยๆเนี่ยที่อาจจะเห็นผลไม่มาก เราก็อาจจะไปเริ่มเห็นสัญญาณในคนไข้ที่เริ่มจาก เริ่มจากตอนที่ไม่ได้ relate กับ position เลย ก็กลายเป็น relate กับ position จาก paper เนี้ยก็อาจจะบอกว่าเนี่ยในกลุ่มคนไข้ที่เป็นอันนี้อาจจะช่วยได้นะครับ ซึ่งก็คือเหมือนกับสามารถลด severity ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในแง่ของ effect ของตัว intranasal steroid อันนั้นก็ในแง่ของการ treatment ที่เป็น comorbid คราวนี้เราก็รู้อยู่แล้ว เราก็รู้ว่าการที่เป็นรักษา เอ อาร์ โดยที่ไม่รักษา โอ เอส เอ เนี่ยคงไม่ใช่ คงต้องรักษาคู่กันไป คราวนี้มันก็มีการที่ผมมี concept บอกว่าการที่ใช้เครื่องเนี่ยอาจจะไป induce ในแง่ของตัว ซี แพป rhinitis นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็มีคนพยายามทำ paper ต่างๆมาแล้ว อันนี้ก็เป็น paper meta analysis ของอาจารย์นาฤชาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็น effect ของ intranasal steroid ต่อ ซี แพป machine use ในคนไข้ที่แล้วก็ดูในแง่ของ nasal symptom พบว่าการที่เราให้ตัว intranasal steroid เนี่ยก็จะไม่ได้ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยในแง่ของ adherence ของคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ นะครับไม่ไม่ว่าจะทั้งที่คนไข้มีหรือไม่มีอาการของ nasal symptom จากตัว meta analysis อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็น paper ของออคุณหมอ หมอไม้หมอไม้เป็นเพื่อน fellow รุ่นเดียวกันที่ทำที่พระมงกุฎนะครับเขาก็ดูในแง่ของ role ของ intranasal steroid ในคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ นะครับ โดยที่เขาเนี่ยใช้เป็นตัว fluticasone furoate นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับไม่ได้ใช้เลย ไม่ไม่ได้เปรียบเทียบกับ placebo นะครับ ก็พบว่าโดยที่ outcome เนี่ยเขาดูในแง่ของ adherence ของคนไข้ที่ใช้ ซี แพป ก็พบว่าจากการศึกษาของออของคุณหมอหมอผม brain block ครับโทษทีของของการศึกษานี้นะครับ ก็พบว่าเปอร์เซ็นต์ use เนี่ยเหมือนจะดีกว่านะครับในกลุ่มคนไข้ที่ได้ตัว fluticasone furoate นะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะอันนี้เป็น paper ที่ออกมาหลังจากตัว meta analysis อันนั้นนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็คิดว่า ดูเหมือนกับ intranasal steroid เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยก็อาจจะมีเนื่องจากว่าอันเนี้ยไม่ไม่ได้เป็นอ่ะไม่ได้มีการ placebo นะครับไม่ได้มีการเปรียบเทียบนะครับ รวมถึงอันเนี้ยปกติแล้วเราในการศึกษาถ้าเกิดสมมุติเราไปดูในในจาก meta analysis เนี่ยการที่การที่เราจะให้ intranasal steroid ก่อนที่จะ ที่จะให้รักษาพวกเรื่องอะพวกเนี้ยเขาจะให้ prime ในแง่ของ intranasal steroid ก่อนประมาณสอง week เพื่อเขาเชื่อว่าไอตัว intranasal steroid เนี่ย onset of action อ่ะมันอาจจะไม่ได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการ prime ให้ไปก่อนสอง week แล้วก็ค่อยมาให้คนไข้ใช้ ซี แพป นะครับ แต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติเรามียาที่มัน efficiency ที่มันดีกว่า ที่สามารถมี rapid onset ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถลดในเรื่องของ inflammation ด้วยเนี่ย เราก็เลยทำการศึกษาอันเนี้ยเป็น Ongoing นะครับที่ยังเป็น preliminary report อยู่ก็คือเป็นการศึกษาในแง่ของ efficiency ของตัว azelastine hydrochloride ที่เป็นยาผสมคู่กับตัว fluticasone propionate nasal spray ในคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ โดยที่เราเนี่ยไม่สนใจว่าคนไข้เนี่ยจะมีหรือไม่มีอาการ nasal symptom แต่เรา exclude คนไข้ที่จำเป็นจะต้อง treat ด้วยตัว intranasal steroid ออกนะครับ โดยที่เราเนี่ยทำ random นะครับ โดยที่ N เราเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คน แต่ว่าจากตอนที่เรา prelim analysis อันเนี้ยสี่สิบ แต่ปัจจุบันเนี้ยของเรา prelim น่าจะประมาณ เก้าสิบ ถึงเกือบ หนึ่งร้อย คนและใกล้จะเสร็จเต็มทีนะครับ โดยที่เราเนี่ยมีการ random intervention โดยที่เราเนี่ยให้เป็นตัว placebo ที่หน้าตาเหมือนกัน เราจะรู้อยู่แล้วแต่สมมติว่าเรามีประสบการณ์ในการใช้ตัว dual combination นี้เนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีกลิ่นเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติที่จำเพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยออกแบบยาให้มันเหมือน identical เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะตัวบรรจุภัณฑ์ก็คือเหมือนกันนะครับ โดยที่เราเนี่ยดู adherence แค่ที่ หนึ่ง เดือนนะครับ โดยที่การศึกษาเนี่ยเราก็จะดูในแง่ของ percent use ที่มากกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวอันอื่นเช่น nasal symptom score แล้วก็ตัว quality of life ที่เกี่ยวกับตัว allergic rhinitis นะครับ จากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าความจริงเนี่ยไอ้ percent use ของเราเนี่ย ถ้าเราดูแล้วมันยังไม่ sig แต่แนวโน้มเนี่ยตัว intervention เนี่ยเหมือนจะใช้ได้ดีกว่านะครับ ในแง่ของ side effect เองเนี่ย intervention กับตัว secondary outcome ที่ในแง่ของ side effect total day use อื่นๆเนี่ยก็ดูไม่ได้แตกต่างกัน แต่ไงก็ตามอันเนี้ยของเราก็ก็พอจะบอกมีแนวโน้มนะครับว่าการใช้เนี่ยมันก็อาจจะช่วยได้นะครับ คราวนี้เข้าสู่โหมดของตัวยาที่ผมพูดไปก็คือเป็น combination drug ระหว่าง azelastine hydrochloride กับ fluticasone propionate ก็คือตัวยา Dymista นะครับ โดยที่ยาเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยเขาก็บอกว่าประกอบไปด้วย azelastine ซึ่งเป็นแอนตี้ฮิสตามีนซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยทำให้ early phase นะครับของตัวการรักษาเนี่ยมันดีขึ้น ส่วน intranasal steroid ที่เขาผสมก็คือ fluticasone propionate เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของ late phase นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเอามาผสมกันปุ๊บ มันก็จะช่วยรักษาในทั้ง early แล้วก็ late phase นะครับ โดยที่มีการศึกษาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ fast relief นะครับ รวมถึงมีการทำลดในแง่ของอาการ nasal แล้วก็ ocular symptom นะครับ แล้วก็ well tolerate แล้วก็ real life practice เนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับ การศึกษาเนี่ยก็บอกว่ายาเนี่ย rapid onset of action แค่ ห้า นาทีเองเมื่อใช้ในตัว azelastine fluticasone นะครับ แล้วก็ในแง่ของตัวอาการเนี่ยเขาก็พบว่าการให้ตัว dual combination เมื่อเปรียบเทียบกับยาของเขานั่นแหละเดี่ยวๆเนี่ยก็จะสามารถลดในแง่สามารถลดในแง่ของตัว overall rhinitis symptom ได้ โดยที่เขาดูในแง่อะไร congestion pruritus rhinorrhea sneezing Ocular itching นะครับ watering แล้วก็ redness ก็สามารถลดได้หมดเลยนะครับในแง่ของ dual combination เมื่อเปรียบเทียบกับตัว mono แต่ละอันนะครับ สุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือ real life study เนี่ยก็พบว่าความจริงตัวยาเนี่ยมันสามารถทำให้เกิด well control ได้ภายใน สาม วันเลย ก็เลยอาจจะเป็นที่มาในตัว area ที่เป็น next generation ที่เอาไป implement ใน guideline นะครับ แล้วสุดท้ายเลยในแง่ของที่ผมบอกว่ามันมีกลิ่น แล้วก็มีรสชาติที่จำเพาะ เขาก็มีการศึกษาพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตัว placebo เอง แล้วก็ยาแต่ละอันเนี่ยก็ดูในแง่ของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะมีรสขมนั่นแหละ แต่ว่าถามว่ามันแตกต่างกันไหมในแง่ของการใช้เขาก็บอกว่ามันไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวยาเนี้ยก็จะมีในแง่ของตัวเอ่อ effectiveness นะครับ rapid onset of action นะครับ มี real life study นะครับ แล้วก็ practice รวมถึง well tolerate ในแง่ของ long term evidence นะครับ แล้วก็ถูก implement เข้าไปใน guideline นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยอันเนี้ยยาเนี่ยก็คือวิธีการก็คือกดข้างละกดเช้าเย็นแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวยา azelastine fluticasone propionate นะครับ สุดท้ายเลยก็คือตัว intranasal steroid ร่วมกับ intranasal antihistamine เนี่ยก็จะสามก็น่าจะใช้ได้ในคนไข้ที่เป็น เอ อาร์ with comorbid โอ เอส เอ นะครับ แล้วก็ benefit เนี่ยมันช่วยได้แน่นอนนะครับ แล้วก็การที่อาจจะที่บอกว่าที่กำลังทำการศึกษาอยู่ที่บอกว่าไม่สนใจเลยว่าคนไข้อาการเยอะอาการน้อยเนี่ยก็อาจจะต้องรอการศึกษาต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยถ้าเกิดสมมติว่าสนใจส่งตรวจคนไข้ก็ตามนี้เลยครับ เยอะมากช่องทางในการติดต่อ Facebook ไลน์ ไอ ดี โทรศัพท์ อีเมลนะครับ เยอะไปหมดนะครับ สามารถติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ